เพื่อ
ถอย
โอ้
ดู
มาเลย
ลงได้ป่ะบัดนี้
แขนขาแม่
ไหน
แข่งขาแล้ว
ละวะ เห็นหัวหน่อย เห็นขนหน่อยออกเลย
เดี๋ยวหลับเลยนะ เดี๋ยวเลย เออ
หมดแล้ว
มันตกมาแล้วฮะมันตกมาแล้วฮะ ไม่เอาไม่เก่งแม่หรอกไม่เก่งแม่ ล้างพ่อพาออกกำลังกายไปพ่อไป
วิ่งอ้อมอันนี้เลยค่ะ
สามรอบแล้ว เอาพี่ออกกำลังกาย เอาพี่ออกกำลังกายสามรอบ
ไปทางนึงมาทางนึง
เออเนาะ
จะไปทางไหนกันแน่
ถูก่อนค่ะหนูขอถูก่อนนะคะ หนูขอถูก่อนนะคะ
โอ้กำลังหาอะไร หน่องกำลังหาแบบสบายๆเลย โอ้โห ขึ้นเพิ่มแล้วมันแล้วมันแต่ว่าที่จะลากไปหาทอง
สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีจ้าไหนทำยังไงลูก ไหนสวัสดีจ้าทำยังไงลืมหรือยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไหนทำยังไงลูก
อ่ะสวัสดีกันเร็ว
อ่ะสวัสดีกับพ่อก่อน
สวัสดีกันเร็วอ่ะสวัสดีก่อนสูงบนสูง
อ่ะสวัสดีค่ะ
สูงบนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สูงบน
อ่ะไหนทำไงลูก
อ่ะสูงบนมาดีเฉยดีเฉย
อ่ะสวัสดีค่ะก่อน อ่ะจำเด้อ
ดีเฉยดีเฉยมาสูงเร็ว
จำเด้อ สวัสดีหน่อยจ้า วันนี้เวลาแม่มากันน้องน้องก็สวัสดีค่ะด้วย
อยากยม
นะคะมีมารยาทด้วยลูก
จะทำอะไร
โอ้หนูจะนอนแล้วนะคะ
ยกล้อหน่อยยกล้อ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 เอ้
โอ้หนูจะนอนอาบ โอ หนูจะนอนอาบโคลนเนาะโอ้หนูจะนอนอาบโคลนนะ
ย ยกล้อยกล้อ
โอ้หนูจะนอนอาบโคลนค่ะ
ตึงนี่เอ้ย
โอ้หนูจะสปาโคลนแล้วนะคะ
ยกล้อยกล้อ
ถีบจักรยานกับอากาศแล้ว
ปีกจักรยานแบบข้างนี้
น่าจะเอาขมิ้นมาทาตรงนั้นให้หน่อยนะ
ตกเจ็ดแล้ว
ทาให้โอบไว้ไงโอบไว้ก็ดีเหมือนกันนะโอ้โหหนูเหนื่อยหรือยังคะ หนูเหนื่อยหนูก็ไปกินนมแม่เด้อ
ในเสียง
หนูเหนื่อยหนูไปกินนมแม่นะคะไม่เอาไม่แกล้งแม่ลูก
โอ้หายใจออกมาหายใจออกมาไอออกมาเลย
คนเก่ง เหนื่อยเล่นเหนื่อยค่ะ
ร่างกายได้เดินแล้วได้อุ่นเครื่องแล้วร่างกาย
อุ่นเครื่องแล้วหนูวอร์มเครื่องแล้วค่ะ หนูเตรียมพร้อมแล้วค่ะพ่อหนูจะออกข้างนอกแล้วค่ะพ่อเมื่อเช้าแอบปีนคอกเมื่อเช้าแอบปีนคอกนะคะ
เดี๋ยวข้างนอกแห้งก่อน ข้างนอกแห้งก่อนฝนตกเมื่อคืนนี้
แม่ใบเตยก็กำลังกินหญ้าอยู่ดีๆนะคะ จอมซนของเราก็นู่นนะคะไปหน้าคอกเลยนะคะทำการจะปีนคอกเลยนะคะ
เดี๋ยวแดดออกข้างนอกก็หน่อย
คอกหลุดหนึ่งอันคอก
พอดีแม่ไปเจอพอดี
เดี๋ยว
หลุดหนึ่งอันค่ะ
ก็เลย พี่สตังมาเจอแม่
นั่งกันก่อนนั่งกันก่อน
น้องจะออกคอกแล้วว่างั้นโอ้โห จอมป่วนของเราจะแอบออกคอกเองเลยนะคะ แรงเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ศักยภาพแล้วก็
ปวดมากเลยตื่น
พัฒนาการของน้องใบบัวดีขึ้นมากๆค่ะนะคะกำลังหัดเรียนรู้
สู้ไม่ไหวแล้วตัวเนี้ย
ค่ะ
ให้ไปเป็นก้อน
กำลังหัดเรียนรู้แล้วก็ แข็งแรงดีมากๆเลยนะคะอาบน้ำอุ่นให้
การวิ่งทุกวันเลยสู้
ทั้งเช้าและเย็นนะคะอาบให้ทุกๆวันเลยนะคะ
ทุกวันนี้พาวิ่งไหวแล้วเมื่อย
<laughs>
แรงเยอะแล้ว
จะวิ่งไม่ทันแล้วนะคะจะวิ่งไม่ทันแล้วนะคะ โอ้ย มามอบความน่ารักให้แต่เช้าเลยนะคะแม่แม่จ๋านะคะ
โอ้โห
ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องใบบัวแม่ใบเตยและครอบครัวช้างช่องใบเตยแฟมิลี่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามด้วยนะคะช่องน้องใบเตยแฟมิลี่
เอ๊ะอย่าออกมานะ
สวัสดียามเช้าๆนะคะแม่แม่จ๋าขอบพระคุณค่ะ
หมอ มันมาจากโซนอะไร